สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้อง มากับเชฟใหม่ครับ มาส่อนฮวกว่าซั่นสิเป็นจังได <laughs> ลงส่อนมาสองคน ห้วยใช่ล่ะ เอาลองมึงดู ส่อนฮวกครับพี่น้อง ส่อนฮวก ตามที่ว่าจะมาส่อนฮวกก็มาจริงๆ นะครับ น้ำบักหลายเลย นี่นะครับ เบิ่งดูส่อนบาดแรกสิเป็นจังไดมาจังได โอ้ บ่อนอยู่ได้ละไหม คือบ่พี่น้องมาลุ้นนำกันครับ ส่อนฮวกกลางทุ่งนา โอ้ ขี้ตมบ่วะ เขาเจ้าปั่นเลยเด้นี่ คือมันเละจังซี่บ่
เละเนี่ย ตัวน้ำ
ขึ้นใส่เฮา
นี่แหละ ตาใส่
ส่อนฮวกยามมื้อแลงพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง
เล่งไปใช้ทาใส่
บ่ โอ้ย ขี้ตมนี่นี่ หนักอึ้งตึงเลย ส่อนเอาฮวกหรือส่อนเอาขี้ตมเนาะ เป็นจังได บาดเดียวก็ฮู้ดอก มาเบิ่งนำกันพี่น้องบาดนี้ โอ้ ได้การอยู่ตัวนี่ วาดพี่น้อง มา มา สิส่อนฮวกเลยบาดนี้ โอ้ย น้ำงามขนาดเลย เพิ่นปั่นนาแล้วบ่เนี่ย
ยัง ยัง
ยังคือบ่อนหลายแท้ เดี๋ยวพี่น้องมาฮอดแล้วครับ โอ้ย หนักอึ้งตึงเลยพี่น้อง น้ำใหม่ ทึกใหม่ทึกเก่าขาวๆ นี่ เอา ขึ้นนี่บ่ เอ๊บ หนักขี้ตมหรือหนักอีหยังเนาะบัดนี้เนาะ มีบ่ล่ะ มาลุ้นมาดูพี่น้อง ฮึบ มีอะไรให้ลุ้นไหม โอ้ คือปีนจังสิ โอ้ย ไม่ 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 แม่งบาดนี่ ฮวกจะได้ปลาดุกตัวนี้ ปลาดุก
ปลาดุก
นี่เด้ฮวก
ปลาดุกน้อย
อุ้ย ฮวกตัวบักใหญ่หนึ่งไหม
กบ
ปลาดพี่น้อง ฮวกกบตัวบักใหญ่เลยครับนี่
โอ้ ปลาดุกน้อยสองตัว
ปลาดุกมันมาได้นี่ พอดีอูเลยฮวกซ้ำนี่ อีปูน้อยก็มี
สาม
นี่ครับตัวฮวกครับ
โอ้ ปลาดุกน้อยนี่ สี่
มาแต่หนองพญาทินบ่
แล้วมันไข่เนี่ย แม่นมันไข่ใส่
บาดฮวกไหม โอ้ย ว่ามันใหญ่ ว่าท่านใหญ่ยังซ้ำเก่าอยู่
พอดีอู
เอาอยู่ปลาดุกหน่อยนี่ อู้ย ขึ้นหน่อยก็
ฮวกกบตัวบัก
นี่ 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 ฮวกกบ ฮวกกบ ปาดน้ำหลายยังมีฮวกอยู่เลยพี่น้อง นี่ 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 อุ้ย ปลาดุกอีกแล้วไหม อู้ ตัวใหญ่เว้ยตัวนี้ ไปอู้ใส่กันบ่ สิทธิ์เอียงหรอบ่ซ้ำนี่ก็ดียาเด้อ ปลาดุกหน่อย อื้อ นี่
สิดอก
อู้ ฝุ่นฮวก อยู่ทางฝุ่นเบิดเลย ดงเดง ดงเดงอยู่นี่
ฮวกเขียดอัน
ฮวกเอียงแนวนี่วะ
ฮวกเขียดโม่
พูดอ่ะ โอ้ หลายตัวอยู่ตัวนี้
ฮวกเขียดโม่ เขียดเหลือง หลายเลยเนาะ
ถือว่าหลายอยู่
กึ่งก็มีอีก
เขาต้องส่อนขึ้นเร็วๆ มันลากยาวโพดว่าหั่น นี่ ฮวก ฮวก ส่อนฮวกยามมื้อแลง มีแต่ตัวส่ำนี้เนาะ นี่
โอ้ กุ้งแม่นี่มันตัวใหญ่แท้
นี่สิมีกุ้งด้วยนี่ กุ้งก็มีพี่น้อง
ตัวนึง
เอาใส่กันโลด
เอาโลด
มันได้สอนขึ้นมาแล้ว
ผู้เฒ่าอู้อย่างเดียว
ฮวกเอาแต่ตัวมันสิสดชื่นแน่ ตัวน้อยก็ปล่อยมันตัว โอ้ย ปลาดุกน้อยอีกแล้ว
ปลาซิวก็ได้
โอ้ อยู่ในหนองนี่ นี่ อิหยังล่ะหั่น
จังดิ
<laughs> ตัวใหญ่อยู่ได้หั่น
ลูกบ่มาบ่อนน้ำกดน้ำลูกมันบ่
ไป เอาอีกจักบาทเบิ่งกันดู เอาขึ้นใกล้ๆ นี่นะ เดี๋ยวไปลากเบิ่งอีกพี่น้องครับ ลากเบิ่งอีกก่อนจักบาทก่อน มา พอละ เอาไว้ให้มันใหญ่ซะก่อนซุ่มนี่ สิดออก โอ้ แยงจังได๋มายาวแท้
ดังใหม่บ่
ตั้งไว้นี่ละ เอาขึ้นมันหม่องเก่าเฮานี่ เกี่ยวไปนี่เนาะ เกี่ยวไปนี่เลาะมาฟังขึ้นมานี่ ไป เดี๋ยวสอนนี่ก่อนพี่น้อง เอาน้ำใกล้ๆ นี่ละ อีกจักบาทก่อนพี่น้องบัดนี้ โอ้โห คือหนักแท้ ฮึบ ลงต่ำๆ ก่อน บ่มีตากล้องถ่ายเอง สอนเองบ่พี่น้องบัดนี้ เขาฟังก่อน นี่มันอยู่นำป่าหญ้านี่ เฮ้ย เทิงถือกล้อง เทิงถ่าย เทิงลากแยงพี่น้อง หนักแน่อยู่เด้ <laughs> ต้องลงต่ำๆ ลงสูงมันลอยได้ ลากพื้นเลย เบิ่งดู บาดนี้เป็นจังใด ฮึบ ฟ้าวยกเด้อ ค่อยๆ เฮ้ย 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 เอาบาด ตอนเขาเบิ่งดู เฮ้ย เต่า โอ้ย มีหอดเต่า เดี๋ยวๆๆ เต่าพี่น้อง เต่าซะบ่ ของมันหนัก ปาด
เต่า
มีบาดนี่ เฮ็ดจั่งใดนี่ ปล่อย
กัดมือเด้อ
บ่กัดดอก
พี่หัวมันทาง
เต่าพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเลขดูนี่ มีเลขบ่นี่
ดูล่ะ
ปาดโธ่
เลขออกบ่จัก เบิ่ง
สอนฮวกได้เต่า เฮ้อ มีหอดแมงละง่ำ
หัวมันโผล่
นี่เด้ ผู้รู้อยู่นี่ ปาด สอนฮวกได้เต่า ปาดโธ่ เอาไปลูกไป ปล่อยซะ
เฮ้ย แมงดา
อู้ แมงดาใหญ่ ปาด ตัวใหญ่เลย เอาแม่ แม่
เล่นหันเถอะ
เออ นี่แหละแนวตำแจ่ว มันแมงดาเลยพี่น้อง มัน ปล่อยเต่าก่อน ปล่อยใส่เนาะ
ย่าง
เอา ไปโลดเด้อ เลาะไปหาทางเจ้าโลด เจ้าน้อยก็ไปดอก อู้ แมงกองแขน กัดมือได้เลยนี่ แต่แท้ได้แมงกองแขนนี่ แมงละง่ำ นี่ นี่แมงละง่ำพี่น้อง นี่แมงละง่ำ โอ้ แมงของแขนหลายไป ไปแล้วบ่ บ่ทันไป <laughs> ฮะโธ่ พอได้อูหม้อน้อยอยู่เด้เนาะ อู้ แมงละง่ำ กุ้ง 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 กุ้งก็ใสดีแท้ นี่ นี่กุ้งแม่มีตัวใหญ่ไหมกะ กุ้งแม่ ป๊าดโธ่ เฮ้อ โอ้ น้ำอันนั้น น้ำตด ส่วนได้ฮอดเต่าบัด
แมงละง่ำหลาย
เนี่ย พี่ดิ แมงละง่ำ โอ้ กุ้ง กุ้ง ปลายังคือเต้นเก่งแท้นี่ ตัวยาวๆ นี่ เออ ปลาไส้ดิน ฮวกน้อยหลาย เอาอีกบ่จักบาท อีกจักบาทเนาะ ได้อูหน่อยหนึ่งอยู่เด้นี่พี่น้องเอ้ย ร่วมกัน อีกจักบาทก่อน ไปแล้วเด้อ ปล่อยแล้ว ไปเลย ไปเลย ขอโทษหลายๆ สอนถือว่าหั่น ตัวบักใหญ่เลย เอาอีกบาทหนึ่ง ใส่ขึ้นใส่ ขึ้นพี่บ่ อุ้ย ขึ้นพี่บ่ คู่พอตั้งอยู่พุ่นบาดนี่ อุ้ย ข้าหญ้า
ตรงนี้บ่จ้ามีแมงดา
พาหญ้ามาเลยสั่น
มีปลาหญ้าแมงดา
พาหญ้ามาเลย ฮึบฮึบ ไปจังได โอ้ มันคือเปลี่ยนจังสั่นวะ ออกเบิดแล้ว โอ้ย ปีดแรงแข็งเลย ถือกี่เหอะ อู้ นี่เด้ นี่เด้ ปลาดุก ปลาดุก อีปูใหญ่ โอ้ย มันปีนว่าหั่น ยามัน โอ้ น้ำหลายๆ พี่น้อง ฮวกก็มีอยู่เด้ มันหังน้ำหลายๆ นะครับ ส่วนผู้ใดอูแรงอยู่เด้นี่ นี่ปลาดุก แมงละง่ำ นี่ครับแมงละง่ำ กับแมงละง่ำ ปลาดุกกับปู ฮวก อุ้ย แมงละง่ำหลายอีหลีตัวนี้ เอาคูมา เอาคูมา โอ้ ตัวนี้มีขาแล้วเว้ย ฮึบ แมงละง่ำหน่อย นี่พี่น้องใส่กำมือไว้แล้ว มันปีนว่าหั่น <laughs> คันบ่ปีนสิถืกหลายอยู่ <coughs> บรรยากาศยามมื้อแลง ส่อนฮวกได้ฮอดเต่า อ่ะ พาพี่น้องมาส่อนฮวกยามมื้อแลงครับพี่น้อง พอได้อ๋อแลง ใส่ผักอีเลิศใส่หน่อไม้ส้ม กลางตรงไฮ่ตรงนาครับ ค่ำแล้ว เอาเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตนะครับ จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิส่อนอีกจักบาทสองบาทก่อน เทื่อมันหมาน อ่ะ มาใส่คุ นี่กะปูมานี่ นี่แมงละง่ำ นี่ ปาดโธ่ ส่อนไกลโพดว่างั้น เอา โอเค เอโค จวดจาดฟาดบึ้มยามมื้อแลง อันนี้บ่ได้พันหลายดอกพี่น้อง ได้แมงดาตัวหนึ่ง แมงดาตัวหนึ่งกับกะปู กับฮวก เบิ่งอีกจักบาทสองบาทก็สิพอกินแลงอยู่ดอก เอา จวดจวดจวด